เดี๋ยวจะพาไปดูห้องพัดลมห้อง 301 นะคะ อยู่ชั้น 3 ห้องน่ารักมาก มีห้องน้ำในตัวนะคะ ในห้องก็จะมีที่นอน3 ฟุตครึ่งเตียงนอนอย่างดีนะคะ ดูลาเกตเลยเนี่ย เฟอร์นิเจอร์อย่างที่เห็นตรงปกเลยค่ะ พัดลมห้องพัดลมนะคะ ทุกอย่างใช้ได้หมดไม่มีอะไรเสียหายแตกหักเสียหายอะไรทั้งนั้น ห้องน้ำในตัวเป็นแบบนั่งราดนะคะ มีฝักบัวนี่ อยู่สบายค่ะ อันนี้คือให้ดูบรรยากาศรอบห้องเลยนะคะ อยู่คนเดียวได้สบายสบายสองคนก็น่าจะอยู่ได้ถ้าตัวเล็กๆหน่อยนะคะ อันนี้เป็นหอหญิงนะคะ ห้ามผู้ชายเข้าออกปลอดภัยราคาประหยัดนะคะ ที่ทำเลคืออยู่ในเมืองเลย แล้วก็ตากผ้าก็คือ ตรงนี้มีระเบียงหลังห้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งด้านหน้า ถนนริมถนน